ยกขึ้นหัวก่อนนะคะลูกแล้วค่อยใส่
เอาน้อยยกขึ้นหากันลูก เนาะ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
หนูไปยกไป วัดไหนล่ะลูก
วัดสารลอย
เนี่ย
โมทนาบุญด้วยกันนะคะ น้องนาถตื่นมาทันใส่บาตรพระรูปสุดท้ายค่ะของเช้านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นำบุญใส่บาตรนะคะ น้องนาถคุณยายใส่บาตรมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ